ขอโอกาส ท่านพระเถรานุเถระ ที่ได้รับอาราธนามา เจริญชัยมงคลคาถา อันเป็นการแสดงความ ชื่นชมยินดี ในโอกาสที่ ท่านเจ้าคุณพรหมสิทธิ์ เจ้าวาดวัดสระเกศ กรรมการมหาเถรสมาคม ได้รับคำสั่งแต่งตั้ง เป็นผู้รักษาการแทนเจ้าคณะภาคสิบเอ็ด ซึ่งก็เป็นไปตามที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรง พระกรุณาโปรดเกล้า คืนสมณศักดิ์ ให้เห็นว่าทุกๆรูปนั้น ไม่มีความผิดมาก่อน และก็ได้ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ สมเด็จพระสังฆราช ทรงแต่งตั้ง เป็นกรรมการมหาเถรสมาคม ซึ่งในสถานที่นี้ ท่านพระเถรานุเถระที่ได้รับอาราธนามาเจริญชัยมงคลคาถาก็มี ท่านเจ้าคุณพรหม เสนาบดี เจ้าคณะภาคเจ็ดกรรมการมหาเถรสมาคม มาเป็นที่ปรึกษากรรมการมหาเถรสมาคมเป็นประธาน เจริญพรญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัท ผู้มีความเคารพหนักแน่น ที่ให้การสนับสนุนส่งเสริม ให้ความอนุเคราะห์อนุกูล แก่วัดสระเกศ ทุกๆท่านทุกๆคน ซึ่งในสถานที่นี้ก็มีท่านอาจารย์ดุสิตสิริพันธ์มาเป็นประธาน วันนี้เป็นวันที่ ทุกๆท่านทุกๆคนและพระเถรานุเถระ ต่าง มีความ โสมนัสยินดี ในโอกาสที่ท่านเจ้าคุณพรหมสิทธิ์ เจ้าวาดวัดสระเกศ ได้ได้รับคำสั่งแต่งตั้ง เป็นผู้รักษาการแทนเจ้าคณะภาคสิบเอ็ด ซึ่งก็ถือว่า แค่คำสั่งของการแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะภาคสิบเอ็ดเท่านั้น แต่ต้องเป็นตัวเจ้าคณะภาคโดยตรงเสียก่อน ถึงจะถือว่า ตำแหน่งที่ท่านเคยได้รับก่อนที่ จะต้องคดี ความจนกระทั่งได้รับการพิจารณาแล้วว่าไม่มีความผิด อันใดเกิดขึ้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็จึงได้ทรง พระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานสมณศักดิ์คืน โดยถือว่า ทุกๆรูปที่ได้ต้องคดีนั้นไม่มีความผิดมาก่อน และก็ให้คืน ตำแหน่งกรรมการมหาเถรสมาคม ถวาย ให้เป็นกรรมการมหาเถรสมาคม โดยที่กรรมการมหาเถรสมาคม สองรูป ได้ลาออกจากเป็นกรรมการมหาเถรสมาคม คือท่านเจ้าคุณพระพรหมเสนาบดี กับท่านเจ้าคุณพระพรหมวชิระเมธี วัดอรุณราชวราราม แล้วก็ ทรงพระกรุณาโปรด เกล้าแต่งตั้ง ท่านเจ้าคุณพรหมสิทธิ์เป็นกรรมการมหาเถรสมาคม ตำแหน่งเดิมที่ก่อนที่ จะได้ถูกดำเนินคดีนั้น ตำแหน่งเดิมอีกตำแหน่งหนึ่งคือตำแหน่งเจ้าคณะภาค เพราะ เดิมทีเดียวนั้นท่านเป็นเจ้าคณะภาคสิบอยู่ แต่นี้ในระหว่างนั้นเห็นว่าเจ้าคณะภาค ยัง อยู่เป็นปกติ ถ้าหากว่าจะให้องค์ใดองค์หนึ่งลาออกก็เห็นว่าเป็นระยะเวลาไม่นาน คือ เป็นเวลาประมาณสักปีหนึ่งหรือหรือปลายปลายปีนี้ก็จะหมดอายุเหมือนกันหมดวาระของความเป็นเจ้าคณะภาค ก็เลยคิดว่าจะรอให้หมดวาระซะก่อนแล้วก็จะมีการแต่งตั้ง ก็พอดีท่านเจ้าคุณพรหมวชิระธีรคุณเจ้าคณะภาคสิบเอ็ด ท่านได้ถึงมรณภาพเสียก่อน ก็เลยคิดว่าควร จะได้ คืนตำแหน่งเจ้าคณะภาคให้กับท่านเจ้าคุณพรหมสิทธิ์ เพื่อให้ถูกต้อง ตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าไว้แล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้จึงเป็นวัน ที่ทุกๆท่านทุกๆคนพร้อมด้วยพระเถรานุเถระ ต่างก็ มี จิตใจ ภูมิใจดีใจปีติใจโสมนัสยินดีใจ ขอ พระบรมสารีริกธาตุที่ประดิษฐานอยู่ณบรมบรรพต วัดสระเกศแห่งนี้ ความศักดิ์สิทธิ์ของดวงวิญญาณของดวงวิญญาณของเจ้าอดีตเจ้าวาดทุกๆองค์ทุกๆรูป ขอจงรวมเป็นพลวะปัจจัยช่วยดลบันดาลประทานพรให้ ท่านเจ้าคุณพรหมสิทธิ์จงเป็นผู้ปราศจากความทุกข์โศกโรคภัย ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ในศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณคุณสารสมบัติทุกประการ สำหรับญาติโยมสาธุชนทุกๆท่านทุกๆคน ที่มาร่วมให้การสนับสนุนส่งเสริมดีอกดีใจในโอกาสนี้ ก็ขอเจริญพรทุกทุกท่านทุกๆคน ขอทุกๆท่านทุกๆคนจงเป็นผู้ปราศจากความทุกข์โศกโรคภัยไร้อุปัตวันตรายต่างๆ เจริญด้วยลาภยศสุขสรรเสริญเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณคุณสารสมบัติ มีชีวิตสุขสงบร่มเย็นอยู่ในร่มเงาแห่งพระพุทธศาสนา ถึงความเจริญก้าวหน้าจริงๆขึ้นไป ทุกๆท่านทุกๆคนเทิน